สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง เรื่องฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะครับ วัคซีนที่ผมได้นะครับก็คือชิโนแวคนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมไปฉีดเข็มที่สองมานะครับ สถานที่ฉีดนะครับผมไปฉีดที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ตอนไปเนี่ย คือเราขับรถไปนะครับรู้สึกว่าเข็มที่สองเนี่ยคนเยอะมากๆนะครับ ก็คือขับรถไปจอดเนี่ยรปภ.นะครับให้จอดริมฟุตบาทบริเวณหน้าทางเข้านะครับ การบริหารจัดการจราจรนะครับก็ถือว่า รปภ.ก็ทำได้ดีนะครับมีการบริหารจัดการที่ดี มากๆนะครับมีการจัดสถานที่จอดรถอำนวยความสะดวกก็ถือว่าดีนะครับทีนี้ มาพูดถึงจำนวนคนนะครับที่เดินทางไปฉีดวันนั้นนะครับ ถือว่าคนเยอะนะครับเพราะว่าการตั้งแถวเนี่ยล้นออกมาข้างนอกเลยนะครับ แถวข้างนอกเนี่ย รู้สึกว่าแถวยาวนะครับวนประมาณสามรอบนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาฉีดวัคซีนโควิดนะครับเข็มสองนะครับ
กว่าจะได้เข้าไป ก็มีการตั้งแถวให้เข้าทีละ
คนเยอะมากนะครับ
สามแถวนะครับแล้วเขาก็
เยอะ มากๆนะครับ
ไม่ปล่อยให้เข้าทีเดียวนะครับเขาก็จะมีการจัดคิวผมไปถึงประมาณ ประมาณเก้าโมงนะครับไปถึงเก้าโมงเนี่ยไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดให้เข้าไปข้างในนะครับถือว่าบริหารจัดการดีนะครับจัดการคิวเนี่ยดีแต่ว่าปริมาณคนไปเยอะมากๆนะครับในวันนั้นนะครับ
ใครไม่มีที่อยู่บนใบนัดหรือว่าข้อมูลตรงส่วนไหนของใบนัดผิดนะคะเชิญด้านนี้ค่ะรบกวนเช็คนะคะ
ระหว่างที่ตั้งแถวรอนะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับประกาศอยู่เรื่อยๆนะครับบอกว่า ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ ไม่ได้เอาใบนัดมานะครับใบนัดเนี่ย นัดให้มาฉีดเข็มสองนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เอามานะครับก็ให้ออกจากแถวแล้วก็ไปหาเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการปริ้นให้ใหม่นะครับแต่ว่าเราต้องมี เอส เอ็ม เอส นะครับมี เอส เอ็ม เอส ไปยืนยันนะครับว่าวันนี้เจ้าหน้าที่นัดให้เรามาฉีดนะนะครับ เราเอา เอส เอ็ม เอส นะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับไปยืนยันกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะปริ้นใบให้ใหม่นะครับพอเข้าไปเสร็จนะครับก็มีการวัดความดันนะครับวัดความดันแล้วก็ซักประวัตินิดหน่อยนะครับคือตอนนั้นนะครับผมถามเจ้าหน้าที่ว่า ปกติเนี่ยคนมาเยอะแบบนี้ไหมครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงเช้านะครับ คนจะค่อนข้างเยอะนะครับ คนมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าพอช่วงบ่ายนะครับ คนจะเริ่มน้อยนะครับผมลืมบอกนะครับว่าวันที่ผมไปเนี่ยเข้าประตูสี่นะครับ ก็คือทางเจ้าหน้าที่จัดให้เข้าประตูสี่นะครับ แต่พอเรามองไปประตูที่เขาจัดให้คนฉีดเข็มแรกนะครับ คนน้อยนะครับ ไม่มีคนล้นออกมาจาก ด้านในเลยนะครับ ก็คืออยู่ด้านในหมดนะครับ แต่ว่าเข็มสองนี้เยอะมากนะครับ
จุดที่หนึ่งนะครับเป็นชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันนะครับ หลังจากชั่งน้ำหนักวัดความดันเสร็จนะครับ มาต่อแถวตรงนี้นะครับ รอฉีดวัคซีนนะครับ
จากนั้นนะครับพอเราวัดความดันเสร็จความดันผ่านนะครับ ก็เข้าไปสถานที่ฉีดนะครับ ก็เป็น อีกโซนหนึ่งนะครับ คือสถานที่ฉีด พอไปนั่งตรงสถานที่ฉีดเนี่ยรู้สึกว่าคน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็แป๊บเดียวก็ได้ฉีดแล้วนะครับ คือเราเลือกแถวเองได้เลยนะครับ ว่าเราจะนั่งแถวไหนนะครับ พอฉีดเสร็จนะครับ คือเดินออกมาเนี่ยก็มีสถานที่พักนะครับ ให้เราพักก่อนนะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ค่อยเดินออกมา
ที่สองนะคะจัดแถวมาทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
ก็เดินทางกลับนะครับ ก็คือไปที่จอดรถของเรานะครับ ทีนี้พอไปฉีดเสร็จนะครับ ผมก็กลับมาทำงานต่อนะครับ เรามาพูดถึงอาการนะครับ อาการหลังจากที่ฉีดมานะครับ คือเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่ไทม์ไลน์นะครับ ตั้งแต่ไปฉีดมานะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ก็คือผ่านมา สี่ วันนะครับ มีอาการอะไรบ้างนะครับอาอาการนะครับที่เจอเลยนะครับ ก็คือมีการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ปวดหัวนะครับ รอบนี้ไม่เหมือนรอบแรกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเราไม่เคยฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับ มันก็เลยมีการกระตุ้นในร่างกายของเรา มันอาจจะมี side effect นิดหน่อยนะครับ ก็คือการปวดหัว แต่ว่ารอบสองเนี่ยมีแค่อาการเพลียนะครับ ไม่ปวดหัว แต่ว่าพอตกเย็นนะครับ ตกเย็นมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวรุมๆนะครับ ก็คือเพื่อนกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยมีอาการคล้ายกันหมดนะครับ ก็คือตัวรุมๆนะครับ แล้วก็มีการมีอาการไข้ต่ำๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าอาการรุนแรงนะครับ ทานยาพาราเม็ดเดียวก็นอนสบายเลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกตัวรุมๆแค่นั้นนะครับ เหมือนจะเป็นไข้ต่ำๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยครับ ปกติดีนะครับ ร่างกายเราปกติดีทุกอย่างนะครับ ก็ผ่านมา สี่ วันแล้วก็ไม่มีอาการไม่มี side effect อะไรนะครับ คือร่างกายของเราก็ปกติดีนะครับ ไม่มีอาการผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็ข้อควรระวังนะครับ หลังจากที่เราฉีดวัคซีนมาแล้วครบ สอง เข็ม ไม่ใช่ว่าเราจะ ประมาทนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามนะครับก็ระมัดระวังตัวเองเหมือนเดิมนะครับตามที่คุณหมอนะครับเขาให้คำแนะนำมานะครับว่าอย่าประมาทนะครับคือเราก็ปฏิบัติตัวตามแบบเดิมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับมามาแชร์กันนะครับหลังจากที่ไปฉีดมาหลายคนอาจจะยังไม่ได้ฉีดนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็สำหรับช่างรีวิวนะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ